สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจที่เข้ามารับดูรับชมนะครับวิดีโอของโมซาวเทควันนี้ผมช่างการโมซาวเทคนะครับจะมาขอความคิดเห็นและก็อยากจะทดสอบนะครับว่าตู้ไหนคือคู่จิ้นนะครับตู้ไหนคือคู่จิ้นระหว่างเทอร์โบกับ บี วี หรือ F ฮอน กับแผ่นดินไหวอ่าผมจับคู่มาสี่ตู้นะครับวันนี้สี่ตู้หรือสนใจอยากจะให้จับคู่ไหนก็นำเสนอมาได้นะครับผมจะเสนอให้ในช่างนะครับช่างฝีมือนะครับฝีมือดีอยากจะแสดงผลงานนะครับเราพร้อมจ่ายสี่ใบนะครับขอเป็นใบละ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับใครพร้อมก็เสนอมาได้เลยนะครับตามที่อยู่ติดต่อทั้งไลน์ทั้งเบอร์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับติดต่อมาเลยนะครับขอใบละ สองพันห้าร้อย เพราะว่าผมต้องการอ่าสองคู่ก่อนนะครับเอาสองคู่คือสี่ตู้สี่ตู้วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทผมต้องการเอามาใส่ดอกเดียวกันแต่ละคู่แล้วก็มาวัดกันแล้วเราก็จะถ่ายทอดการอัดเสียงณดอกเดียวกันสายยี่ห้อเดียวกันตู้สองคู่นะครับขอสองคู่ก่อนใครพร้อมโทรมาคุยกันนะครับขอ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ต่อใบนะครับ สองพันห้าร้อย ต่อใบจับ F ฮอน หรือแผ่นดินไหวหรือว่า บี วี หรือ Turbo สาเหตุที่จับคู่จิ้นคู่ match คู่จิ้นเนี่ยบางคนอาจจะว่าไม่ใช่คู่ match ก็ได้นะแต่ว่าในความคิดของผมลักษณะมันจะคล้ายๆกันแล้วก็เมื่อวานก็ไปยืนฟังแผ่นดินไหวข้างละแปดข้างละแปดดอกนะครับก็รู้สึกว่ามันก็แน่นดีแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ มันก็ยังสูสีนะครับที่ขอไปคือขอดอกดอกสิบแปดนะครับดอกสิบแปดเอาเป็นตู้เปล่านะครับตู้เปล่าขอคู่แรกนะครับคู่แรกจะเป็น เทอร์โบ บี วี หรือว่า F ฮอน กับแผ่นดินไหวก็ได้นะครับเทอร์โบกับ บี วี ผมว่าลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันไปจนถึง F ฮอน นะครับมันน่าจะจับคู่กันได้แล้วก็เคยเคยวัดกันอยู่แต่ว่ายังยังไม่ได้วัดที่ดอกเดียวกันอยากจะจับจับคู่โดยใช้ดอกยี่ห้อเดียวกันนะครับดอกลำโพงยี่ห้อเดียวกันแอมตัวเดียวกันนะครับเปิดทุกอย่างเกณฑ์เดียวกันหมดลองดูซิว่าตู้ บี วี กับตู้ตู้ บี วี กับตู้เทอร์โบเนี่ยใครจะอัดแน่นกว่ากันในระยะสิบห้าเมตรกับระยะยี่สิบห้าเมตรนะครับเราจะวัดสองระยะนะครับสิบห้าเมตรกับยี่สิบห้าเมตรนะครับจะไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับเอาแค่สิบห้าเมตรกับยี่สิบห้าเมตรเพราะว่าเราจะ test ที่สองคูณสองนะครับเราจะ test ที่สองคูณสองนะครับสาย sub bass สองตู้นะครับ อีกคู่หนึ่งก็คือเอ่อ F Horn F Horn กับ F Horn กับแผ่นดินไหว ผมว่าคู่นี้น่าจะวัดกันได้นะครับ F Horn กับแผ่นดินไหวน่าจะวัดกันได้เพราะ F Horn ก็ออกจะจะแข็งนุ่มนะครับถ้าเป็นทุเรียนก็อะไรล่ะแข็งนอกนุ่มใน <laughs> นะครับ F Horn กับแผ่นดินไหวนี่มันน่าจะเปรียบเทียบกับ ทุเรียนหมอนทองกับทุเรียนภูเขาไฟประมาณนี้ว่าตัวไหนมันจะนุ่มหวานอร่อยกว่ากว่าใครอยากจะให้จับสูตรไหนก่อนก็ว่ากันมานะครับถึง นายช่างทั้งหลายที่ฟังอยู่นะครับก็เสนอมานะครับเสนอมาถ้าได้ราคาที่ว่ากันไว้ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับก็เราก็พร้อมยินดีที่จะเอามานำเสนอแก่พี่น้อง เอฟ ซี ของเราได้วัดกันดูนะครับบางคนก็ยังตัดสินใจอยู่หลายๆคนโทรมาถามผมว่าจะเล่นตู้ไหนดีจริงๆอะผมก็ตอบไม่ถูกนะอยู่ที่ว่าราคาเสียงหรือช่างไหนทำเนียนกว่ากันช่างไหนทำดีหรือหรือของแถมของแถมคืออะไรบ้างครับของแถมที่ว่านี่ก็คือขอบเหล็กตะแกรงเหล็กอย่างเงี้ยจะเป็นเหล็กฉีกก็ถูกหน่อยจะเป็นเหล็กปั๊มก็แพงหน่อยอย่างเงี้ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ฝีมือนะครับ เสียงเสียงจะออกมามันก็อยู่ที่ฝีมือเหมือนกันว่าอ่าเนื้อไม้แน่นไหมหน้าอกอกไก่อกไก่เขาเป็นยังไงอกไก่แข็งไหมกระดูกสันหลังเป็นยังไงกระดูกสันหลังตู้ลำโพงอ่ะองค์ประกอบของมันนะครับก็ที่ที่เราจะน่าจะดูก่อนซื้อนะครับก็มีกระดูกสันหลังผมเรียกกระดูกสันหลังก็คือแผ่นหลังนะครับก็จะมีก็จะมีที่รองนะครับอ่าก็จะมีไม้รองเพื่อที่จะไม่ให้มันสั่นโคลงให้มันกระเทือนน้อยที่สุดจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คืออกไก่อกไก่ก็คือแผงที่ใส่ตัวลำโพงนะครับแผงที่ใส่ตัวลำโพงที่มันจะรองรับการสั่นสะเทือนการยุบของตัวลำโพงนะครับบางทีเขาจะใส่ วงกรอบวงรอบสองชั้นนะครับถ้าเป็นตู้ ตู้แบรนด์เนมบางยี่ห้อไม่รู้ว่าสมัยนี้นิยมใช้ยังไงมันอยู่ที่ตัวรองนะครับอยู่ที่ฐานรองนะครับฐานรองอกไก่ว่ามีฐานรองไหมหรือว่ายิงเข้ากับผนังเลยนะครับหรืออยู่ที่ถ้าเป็นตู้เทอร์โบก็จะอยู่ที่ แท่นรองรับตรงกลางนะครับมันก็จะมีแท่นไม้รองรับตรงกลางขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับตู้ไหนจิ้นกับใครนะครับผมขอเสนอเป็น บี วี กับเทอร์โบแล้วก็ F Horn กับแผ่นดินไหวนำมาทดสอบนะครับให้มันเห็นกับตานะครับขอจัดขอทดสอบ ที่สองคูณสองก่อนนะครับก็คือช่างคนไหนมีตู้ผลิตตู้ สี่สูตรนี้ได้เสนอมานะครับ อ่า ผมขอ ตู้ละ สองพันห้าร้อย แล้วกัน สองพันห้าร้อย แล้วกัน นะครับถ้าอยู่ใกล้ ก็ จะวิ่งไปเอา <laughs> นะครับ มา test กันให้เห็นจะจะ โดยเราจะใช้ดอกยี่ห้อเดียวกันสายเดียวกัน power amp ตัวเดียวกันแล้วก็ mix อ่า mix แล้วก็ อ่า cross cross ปรับความถี่เดียวกันนะครับ เอาซิว่า ใครจะ อัด sub ได้ หนักกว่ากันนุ่มกว่ากันนะครับในระยะ สิบห้า เมตรกับ ยี่สิบห้า เมตร โดยจะใช้กรรมการพรรคพวกเรานี่แหละ แล้วก็จะถ่ายทอดทาง YouTube ให้พวกเราได้ดูกันนะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับนายช่างทั้งหลายนะครับที่ได้เข้ามาดูก็เสนอมาได้นะครับ ผมไม่ อยากจะอยากจะโชว์อยากจะ ทดสอบนะครับ แต่ไม่มีเงินมากกว่านะครับ ขอขอใบละ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ สักออย่างละสองตู้นะครับ อย่างละสองตู้นะครับ ติดต่อมานะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม